เราจะต่อนะคลิปเนี้ย <laughs> ยังเป็นคลิปมะม่วงอยู่เนาะ อาจารย์พาเข้าสวน ดูดิ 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 อาจารย์ ตายแล้ว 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 เราเจอทองคำ ป๊าด สุกคาต้น
แม่น
โอ้ย สะออนเนาะ
กำลังแก้มแดงๆ ก็มี
โอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู สุกคาต้น โอ้ย บ่ได้กินเดี๋ยวนี้ ถ้าบ่มีสวนมะม่วงเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี่ โอ้ย ตายแล้ว สะออน อาจารย์เนี่ยกำลังดีเนี่ย ขอได้นี่ ขอได้บ่นี่หน่วยนี่
เอาเลยค่ะ เอาเลย
ถ่ายไปนำ ขอไปนำ เด็ดไปนำ <laughs> ก็เรียกว่า อันขอแบบอย่างอันเจ้าของปฏิเสธบ่ได้ <laughs> ดู ดูหน่วยนี่เนาะ ถ้าเพิ่นบ่เน่า เบิ่งดูว่ามันต่ำไหล มันก็เป็น แมงมากินกับป้อยกัน โอ้ สะออนเพิ่น ตายละ อ่ะ อันนี้คืออะไรคะ ต้นเนี้ย อุ้ยตายแล้ว มัลเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ได้เลย เพราะว่าเป็นสวนออร์แกนิก
ตาย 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 เพิ่นมีความสุขหลายเด้นี่ มึงดู หน้าอาจารย์อิ่ม มีความสุข อยู่กับอันสวนปลอดสารเนาะ
อยู่กับเกษตรปากแดงนี่ค่ะ มีความสุข
<laughs> อาจารย์ อันกินโซ่ อันแฟนคลับของเกษตรปากแดงได้เม็ดดำๆ ไหม
โอ้ย
เม็ดดำๆ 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 เอาปิด ปิด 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 อ่ะ <laughs> เอา หันมาก่อน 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 หันมา ปิด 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 บิด ใช่ไหม
นี่เด้อ นี่เด้อ
บิด บิด อ่ะ วาง
นี่เด้อ นี่เด้อ
อ่ะ รอเพิ่นก่อน อ่ะ โยน โยนมา อ่ะ เออ จ้า <laughs> อ่ะ ย้อนใส่ปากเลยบัดนี้ โอ้ย <laughs> โอ้ย ตายแล้ว อิจฉาเพิ่น
แซ่บ มันแซ่บอ่ะ แซ่บ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ดู โอ้ย
ต้นคักๆ เด้อ อ่ะ
<laughs>
ป้อน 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 ป้อน
โอ้ย แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย